สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้มั่มจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดอีกหนึ่งวัด ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากอยู่วัดหนึ่งทีเดียวนะคะ นั่นก็คือวัดผาลาด เดิมสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากือนานะคะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการเสี่ยงทายเพื่อหาสถานที่สำหรับประดิษฐานพระบรมธาตุนั่นเอง และที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่วัดนะคะ ที่ช้างที่พระเจ้ากือนาทรงแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ได้หยุดพัก วัดนี้นะคะมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี เคยถูกปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า แต่ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ฟื้นฟูขึ้นมา ในช่วงแรกๆก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือเรียกว่าเป็นสำนักสงฆ์ และในตอนหลังก็ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นวัด มีชื่อว่าวัดผาลาดต่อมานั่นเอง สำหรับชื่อเดิมของวัดคือพระเลิศนะคะ มีที่มาว่าในสมัยนั้นเนี่ยคนที่เดินตามช้างตามลำธารน้ำตกเนี่ยแล้วเกิดลื่นหกล้มกันหลายคน รวมทั้งช้างเองก็ลื่นเหมือนกัน จึงให้ชื่อว่าพระเลิศ ต่อมามีการเรียกเพี้ยนไปเป็นผาลาด และได้ใช้ว่าผาลาดมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับเจ้าอาวาสนะคะที่อยู่ที่วัดนี้นะคะ มีนโยบายเน้นในเรื่องของธรรมชาติ เพราะธรรมชาติคือธรรมะ และธรรมะคือธรรมชาติ ดังนั้นที่นี่จึงมีความร่มรื่นนะคะ มีความสงบ แล้วก็มีความฉ่ำชื่น ไปทั้งน้ำตกแล้วก็บรรยากาศ หลังจากที่ฝนตกมีความชุ่มชื่น มีความชุ่มฉ่ำ แล้วก็น่าอยู่เป็นอย่างมากค่ะ และสำหรับเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี้นะคะ เดิมทีท่านเคยมาอยู่ที่วัดนี้แล้ว แล้วก็ได้พยายามที่จะฟื้นฟูแล้วก็บูรณะวัดนี้ขึ้นมาให้เป็นวัด ในที่สุดนะคะ ท่านก็เกิดความท้อแล้วท่านก็ได้หายไปจำวัดที่อื่นอยู่ระยะหนึ่ง แล้วในที่สุดท่านก็กลับมาที่นี่ แล้วก็พยายามพัฒนาวัดให้จนเป็นกระทั่งเหมือนกับที่เราเห็นในปัจจุบัน ถ้าหากว่าเราได้ไปเที่ยวที่นี่ และที่วัดนี้ก็ยังมีบ่อน้ำนะคะ ซึ่งบ่อนี้เป็นบ่อที่ช้างเดินผ่านแล้วช้างก็จะใช้น้ำที่บ่อนี้เป็นน้ำดื่มน้ำกิน รวมถึงชาวบ้านหรือใครก็ตามที่ผ่านมาแถวนี้ก็จะใช้น้ำที่นี่เป็นน้ำดื่ม น้ำกิน น้ำใช้เช่นกัน รวมถึงใกล้ๆกันนั้นก็จึงมีอุโมงค์ แต่ว่าตอนนี้อุโมงค์ได้ถูกปิดแล้วไปแล้ว เนื่องจากว่าภูเขามันถล่มลงมาทับตรงปากทางเข้าอุโมงค์หรือเข้าถ้ำนั่นเองค่ะ และถ้าใครสนใจที่จะไปเที่ยววัดนี้นะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่างทางขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพนะคะ และสำหรับคลิปนี้มั่มต้องไปแล้วนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดใครอยากจะแวะเที่ยวที่วัดนี้นะคะ มั่มขอแนะนำว่าขาขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุให้แวะที่วัดนี้ก่อน เพราะถ้าเกิดว่าลงมาจากพระธาตุแล้วนะคะ แล้วค่อยมาแวะที่นี่อาจจะไม่สะดวกเรื่องของการจราจรนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงพระธาตุก็แวะที่วัดนี้แล้วค่อยขึ้นไปข้างบน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ